สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทนายโนบิตะ ได้โพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า กว่าจะได้ข้อสรุป สิบหก นาที ตำรวจทำงานอย่างหนัก และรอบคอบมาก คดีนี้ ไม่ได้ยากในการสอบสวนสืบสวน แต่ยากที่คนร้ายทำลายพยานหลักฐานได้เก่ง และมีคนช่วยเหลือปกปิดช่วยกัน แฮชแท็ก เพื่อไม่ให้ทราบตัวคนร้าย การที่ตำรวจยังไม่จับ ไม่ใช่ ตำรวจไม่ทราบตัวคนทำ แต่รอหลักฐานบางอย่าง ที่จะทำให้คนร้ายดิ้นไม่หลุด รอแค่เหยื่อจะติดกับดัก ที่วางไว้เมื่อใด อย่าลืมว่า หมายจับออกได้ตลอดเวลา และคดีมีอายุความ ยี่สิบ ปี สำนวนทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว รอแค่วัตถุดิบ ที่รอเวลา อย่าเพิ่งดีใจ ว่าตำรวจจะหยุดพักคดี หลังปีใหม่ ได้หนาวเหน็บอีกครั้งแน่นอน กกอก ปลพยานอากาศแจ้งมาว่า ภาคอีสานอากาศจะเย็นลงถึง สิบ องศาเซลเซียส เฮทนายโนบิตะเป็นคนตลก ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อยากฟังข่าวดี เร็วๆจัง รอลุ้นนะจ๊ะ อาจจะเป็นคำตอบที่คาดไม่ถึงนะคะ วันนี้เรามาทบทวนคำแถลงของท่านผบ.ตร.ใครลืมแต่เชื่อว่าคนร้ายไม่ลืมแน่ๆ เพราะต้องนอนเครียดอีกนาน ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รอดูอย่างเดียวว่าตำรวจจะจับคนร้ายวันไหน เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเป็นคนนั้นคนนี้ เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียว เขาก็ต้องทำความชั่วอีกหลายอย่าง เปิดเผยมันเสียยังจะดีกว่า เราจำโมเมนต์นี้แล้วอย่างเคือง ตำรวจผู้แถลงเสมือนไม่กระจ่าง ในประเด็นที่ว่าผู้สงสัย บางคนพูดไม่จริง มาทีนี้ตาแจ้งแล้ว หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีเวรกรรม ไม่มีใครที่จะหนีพ้น สักวันต้องถึงตัวคนร้ายถ้าไม่ตายเสียก่อน ไม่ว่าหวยจะออกที่ใครหมอปลาควรหยุด ไม่ต้องเข้าไปยุ่งอีก เดือดร้อนกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ของตัวเองพอแล้ว กระชากหน้ากากคนชั่วให้ดูหน่อยนะคะ อยากจะเห็นตัวคนร้ายเต็มที่แล้วค่ะ อ่านภาษากาย คนที่ออกอาการผิดปกติ มันจะชัดนะ พยักหน้า งึกงึกงักงัก สังเกตดูคนที่นั่งฟังดีๆ จะเห็นกิริยากบเกลื่อนของใครบางคน สวัสดีค่ะคุณโนบิ เราอยากจะให้คุณโนบิ ไปเค้นใหญ่ที่เก็บผักหวานอีกครั้ง ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกบอกเห็นชายสองคน ยืนคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่างศพประมาณ สี่ถึงห้า เมตร พอหลังๆบอกได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวแฉให้หมดทุกคนเลย หมอปลาร่ายยาว โพสต์ประโยคเด็ด แพะที่เราเคยช่วยเหลือ รักใคร่กัน เขาบอกว่า ถ้าหวยมาตกที่ผม ผมจะแฉให้หมด จำได้ว่ามีลุงคนหนึ่ง ชอบพาคนนั้นคนนี้เดินขึ้นเขา ประหนึ่งว่าชำนาญการทุกจุด บริสุทธิ์ใจ ฉันมองตัวลุงผิดไป ส่วนตัวดิฉันมีคนร้ายในใจแล้ว แต่บอกไม่ได้ ขอให้คนร้ายจงนอนไม่หลับ ต่อไปอีกเรื่อยๆ อย่าลืมนะว่าคุณทำอะไร คุณรู้อยู่แก่ใจ ใจของคุณเร่าร้อนเป็นไฟ ระอุอยู่ทุกๆวัน ไม่มีความสุขแน่นอน อีกไม่นานความจริงจะปรากฏ ตอนนี้ก็หลอกคนไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ความจริงก็คือความจริง จำคนนั้นได้ไหมที่ออกข่าวตอนแรก ให้สัมภาษณ์ว่าเห็นชายเสื้อส้ม อุ้มเด็กไปทางป่ามัน ต้องเอาคนนั้นมาให้ได้ ทุกอย่างจะกระจ่างเองค่ะ เห็นด้วยค่ะ อย่าการันตีใครเลย แค่นี้ก็พอจะรู้แล้ว ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่ใจจดใจจ่อ อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายตัวจริงค่ะ สงสารเด็กตัวน้อยๆ ตาดำๆที่ไร้เดียงสา ต้องมาตายแบบทรมาน ขอฟ้าดินจงลงโทษ คนที่ทำกับน้อง ให้ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะไม่ต้องไปช่วยใครนะคะ ให้เป็นไปตามการทำงานของตำรวจอยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆนะคะ รอดูอยู่ทุกวันอย่าให้สายบัวรอเก้อนะคะ ทนายโนบิตะก็ได้ตอบกลับว่าผมก็มีในใจแล้วครับ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะคุณทนาย ใช่ดารากกอกไหมคะ แค่สงสัยนะคะ รอติดตามตอนต่อไปเนาะว่าจะเป็นใคร ในใจของท่านทนายขอให้มาจากความถูกต้องนะคะ อย่าให้มาแบบมีอคติเพราะท่านทนายก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน น่าจะรู้ดีกว่าใคร อย่าให้การขัดใจมาเป็นความถูกต้องนะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณทนายค่ะ ผู้ใจบุญน่าจะช่วยกันออกเงินรางวัลนำจับ ดีกว่าจะไปบริจาคการทำบุญเอาหน้าถ้าได้สักสองล้านคงจะจับได้เร็วแน่ ใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะอยู่ในใจเสมอ คนนี้แน่นอนตำรวจก็บอกอยู่นะว่า ทำกันหลายคนไม่ใช่คนเดียว ฝั่งไหนมีหลายคนคุณคิดว่า เราขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะ ให้มันสะเทือนกันทั้งกกอกเลยค่ะ สมรู้ร่วมคิดกันดีนัก จับพวกมันเข้าคุกให้หมดทุกตัวเลยค่ะ ละครใกล้จะจบแล้ว คงไม่มีดราม่าเรียกความสงสารอีกต่อไปค่ะ สาธุนะคะท่านทนายขอให้เป็นจริงค่ะ รอลุ้นอย่างมีหวังเอาให้มันดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ อยากรู้และอยากเห็นตัวคนร้ายตัวจริงนะคะ รอดูหน้าตัวคนร้าย ว่าหน้ามันเป็นคนหรือเปล่า รอดูค่ะท่านทนาย อยากรู้ว่าคนร้ายตัวจริงจะเป็นคนที่เราคิดไว้ในใจหรือเปล่า ฝ่ายหนึ่งนิ่งสงบน่าเครียด อีกฝ่ายหนึ่งขยับตัวบ่อยเกินภาษากายพอจะบ่งบอกได้ไหมคะ เต็มที่เลยค่ะคุณทนายคนร้ายจะได้ไม่อยู่เป็นสุข เรามาทางฝั่งโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า อยากบอกว่าทำใจไว้บ้างก็ดี เวลาคดีพลิกล็อก จะได้คุมสติอยู่ แรกๆก็เป็นแบบนี้แหละ เข้าแต่เพจอวยเป็นขนาดแอดมินเพจให้กำลังใจลุงข้างบ้านเชียวนะ พอมาหูตาสว่าง ก็มานึกถึงคำพูดเก่าๆที่เขาบอกว่า ถ้าเขาติดคุกเขาจะแฉให้หมด แสดงว่าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง คำพูดในวันที่เจอร่างน้องวันแรก พวกนั้นมันไม่เอาอาหารมาให้น้อง อะไรแบบนี้ ตอนแรกทำลืมไปหมดแล้ว ความรัก มันบังตา แต่ตอนนี้กูรู้เลยว่า เรดาร์กูพังแล้ว จริงๆตอนที่ข่าวออก บ้านไม่มีฝา กูจำได้แม่น เขาไม่ได้บอกว่า ไม่มีเงิน เขาบอกแค่ว่า เขาไม่มีเวลา บ้านหลังนั้น ก็ตั้งอยู่บนดิน ที่เขาซื้อเอง รถก็มี ในขนาดที่พวกมึงยังเช่าบ้านอยู่เลย ก็เต็มใจเอาไปให้เขา จนเขาหลงเพลิดเพลินกับอะไรที่ได้มาฟรีๆจนไม่รู้จักพอ เอาจริงๆ พวกเราต้องโทษตัวเองกันด้วยนะ แล้วพวกเราจะทำใจกันได้ไหม ถ้ารู้ว่าจริงๆแล้ว คนในครอบครัวที่ออกมาโจมตีกันน่ะ หลังบ้านเขาจูบปาก รักใคร่กันมาหลายเดือนแล้ว อันนี้ยืนยันได้เลยว่า เพราะแม่ยกรุ่นแรกเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน บอกกูหลายเดือนแล้ว จนนางก็ถึงสัจธรรมแล้ว ถอยออกมาด้วย ความชอกช้ำ ที่เห็นคือ จับมือกันรวย จากเงินของพวกคุณ เห็นข่าวล่าสุดนางยังออกทีวียิ้มร่าเริง พูดถึงพี่น้อง แถมขึ้นสเตตัสว่าขอบคุณที่เป็นพี่น้องคลานตามกันออกมา ถ้ามึงไม่อยากถูกหลอกจนหมดตัว ก็ลองทำใจเป็นกลางดูนะ อย่าเอาแต่คิดว่าคนอื่นอิจฉาเขา กูอารอดแล้ว ขอให้มึงโชคดี ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หลงอยู่ในกะลาเหล็กตั้งสี่เดือน แต่ไม่ได้อวย ไม่ด่าใคร แค่ให้กำลังใจ เพราะสงสาร ถ้าอยู่ในนั้น คงยังตาบอดอยู่ พูดมาสงสารตัวเองจริงๆ ตั้งสี่ห้าเดือน ฮ่าฮ่า เราทุกคนในนี้ต่างผ่านมันมาได้ ขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะ จำศีลอยู่ในถ้ำลึก หาทางออกเกือบไม่เจอค่ะ เหมือนกันเลยจ้า ตอนนี้จะเอาคืนละ ฮ่าฮ่า เราก็หลงอวยมันอยู่หลายเดือนนะคะ กูมีทุกอย่างแล้ว เงินทองบ้านรถ จะอิจฉามันทำเพื่อ ทุกวันนี้ กูกินนอนอย่างเดียว กินอิ่มนอนหลับ ไม่เครียด เหมือนตัวเหี้ย ล้อล่วงเงินเขา มาใส่กระเป๋าตัวเองหรอก ที่ผ่านมาแค่ละคร ที่มันแสดงได้เนียน แต่มันกินไม่อิ่มนอนไม่หลับหรอก เพราะมันมีบาปในใจ เหมือนไฟ สุมในอก ถูกต้องที่สุดค่ะ ใครจะไปอิจฉาคนแบบนั้น มีตรงไหนอิจฉาถามหน่อย จอมลวงโลก มีแค่คนโง่เท่านั้น ที่บอกว่าอิจฉาตัวเหี้ย มันยังไม่รู้สึกตัวกันอีก ถูกต้องแล้วจ้า ปล่อยมันโง่ต่อไปจ้า ตาสว่างแล้วจ้า